สวัสดีค่ะ เช้านี้น้องๆตามพี่ฝนมาทำบุญกันเถอะนะคะ ซึ่งการทำบุญในครั้งนี้เป็นการทำบุญตักบาตรด้วยหนังสือ ถวายพระภิกษุสามเณรค่ะ แต่บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมกันในข่าวผู้เยาว์วันนี้เลยค่ะ
ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกจัดโครงการใส่บาตรหนังสือครั้งที่ 6 ปลูกรากแก้วศาสนทายาทถวายภิกษุสามเณรจำนวน 99 รูป ซึ่งมีน้องๆเยาวชนและพุทธศาสนิกชนมาร่วมกิจกรรมมากมายค่ะ การใส่บาตรหนังสือถือเป็นการสร้างผลบุญให้แก่ตัวเอง และเป็นประโยชน์ต่อการดำรงพระพุทธศาสนา เพราะหนังสือถือเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาที่มีคุณค่า และเป็นสิ่งที่สร้างความรู้และส่งเสริมการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณรที่กำลังศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมนั่นเองค่ะ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ภายในงานมีการจัดพิธีสวดมนต์ จากนั้นก็มีการปาฐกถาธรรมในหัวข้อ ปลูกรากแก้วศาสนทายาท โดยพระราชยานกวี พร้อมถวายสังฆทานพระภิกษุสามเณร 99 รูป และพิธีใส่บาตรหนังสือตามลำดับค่ะ งานนี้น้องๆเยาวชนและพุทธศาสนิกชนต่างอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยนะคะ
ส่งท้ายวันนี้ด้วยข้อคิดดีๆเช่นเคยค่ะ ทำบุญวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ แล้วกลับมาพบกับข่าวผู้เยาว์ได้ใหม่ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ